รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการระเบียงใต้ค่ะพบกับรายการระเบียงใต้นะคะเราจะมาพูดคุยถึงการพัฒนาศักยภาพเพื่อให้พี่น้องประชาชนค่ะได้รับการตอบรับที่ดีในการที่จะทำงานหรือว่าการอยู่อย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนค่ะส่วนสำคัญนั่นก็คือการขับเคลื่อนของหน่วยงานภาครัฐและดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดทีเดียวค่ะถ้าพูดถึงประเด็นเรื่องของพื้นที่ค่ะส่วนหนึ่งนะคะที่เราได้รับข่าวเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดโกดังดอกไม้เพลิงที่มูโนะเกิดระเบิดขึ้นนะคะก็ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายแต่ณปัจจุบันนี้ค่ะเราจะไม่นับว่าตั้งแต่วันที่เกิดเหตุจนถึงวันนี้ระยะเวลาเท่าไหร่แต่เราจะนับว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปการเดินหน้าให้มูโนะกลับมาเหมือนเดิมจะเป็นอย่างไรและวันนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมนะคะมาถอดบทเรียนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มูโนะว่าเราจะเดินหน้าไปอย่างไรเพื่อให้มูโนะกลับคืนมานั่นเองค่ะตอนนี้ค่ะเรานั่งอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะคะท่านผู้ว่าสนั่นพงษ์อักษรนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ว่าค่ะแน่นอนว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาระยะเวลาเราจะไม่นับแต่เราจะนับจากวันนี้เป็นต้นไปว่าเราจะเดินหน้าไปอย่างไรทำให้มูโนะกลับคืนมาในส่วนของสถานการณ์ปัจจุบันค่ะอยากจะให้ท่านผู้ว่าได้พูดถึงว่าปัจจุบันนี้สถานการณ์ที่นั่นเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็เรียนเรียนอย่างนี้นะครับว่าเมื่อผู้ดำเนินรายการบอกผมว่าไม่นับถอยหลัง
ค่ะ
นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยถอยหลังนี่ก็เป็นประโยชน์นะครับเพื่อจะได้บอกกล่าวให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านได้ทราบนะครับว่าณวันนี้
ค่ะ
มูโนะ เราช่วยเหลือเยียวยาอะไรไปบ้างแล้ว
ค่ะ
นะครับก็เรียนสั้นๆนะนิดเดียวว่าในเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาเนี่ย ที่เป็นตัวเงินนะครับจากภาคส่วนต่างๆเนี่ยทั้งภาคราชการเองและในส่วนของภาคเอกชนภาคประชาสังคมเนี่ยนะครับที่ลงตัวเงินนะครับลงเป็นตัวเงินไปให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยทั้ง
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบสาม ราย
ค่ะ
นะครับหกร้อยแปดสิบสอง ครัวเรือนเนี่ยนะครับเราลงเป็นตัวเงินไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
สามสิบสาม ล้าน
อืมค่ะ
เศษนะครับอาจจะเป็นจุดเก้าแสนด้วยซ้ำไป
ค่ะ ค่ะ
สามสิบสามจุดเก้า แสนนะฮะ
ค่ะ
ล้านบาทนะฮะว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าลงไปในหลายก้อนงบประมาณทั้งก้อนที่เป็นเงินทดลองราชการซึ่งก็ดูในเรื่องของบ้าน
ค่ะ
ในเรื่องของอาชีพในเรื่องของเครื่องครัวในเรื่องของ อ่าเครื่องนุ่งห่มเครื่องนอนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับและนอกจากนั้นก็ลงไปในส่วนของการเช่าบ้าน
ค่ะ
นะครับให้กับผู้ที่ เสียหายทั้งหลังไม่มีบ้านอยู่เนี่ยเราก็เช่าบ้านให้เดือนละ สามพัน หกเดือน
อือฮึ
นะครับหรือแม้กระทั่งลงไปในส่วนของญาติของผู้เสียชีวิตและก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งการจ่ายเป็นรายครัวเรือนนะครับทั้งมูลนิธิปอเต็กตึงหรือแม้กระทั่งในส่วนของเงินบริจาคนะครับที่ท่านทั้งหลายใจบุญบริจาคผ่าน
ค่ะ ค่ะ
บัญชีช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะของจังหวัดที่เราเปิดเมื่อสามสิบ กรกฎาคมเป็นจนถึง ปัจจุบันเนี่ยนะครับซึ่งเราก็ปิดรับบริจาคไปเมื่อสามสิบเอ็ดสิงหาคมหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับณวันนี้ตัวเลขก็อยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
สามสิบสามล้านห้าแสนห้าหมื่นกว่าบาทนะครับซึ่งตรงนี้ก็ก็เรียนว่า
อือฮึ ค่ะ
ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนที่เราช่วยเหลือไปเนี่ยนะครับผมก็ดูตัวเลขเนี่ยเก้าหน่วยงาน
ค่ะ
นะครับในเก้าหน่วยงานเนี่ยดูแลช่วยเหลือไปแล้วเนี่ย สามสิบสามล้าน
อือฮึค่ะ
นะครับ เก้าแสนเศษนะครับอันนี้เป็นตัวเลขของการช่วยเหลือดูแลผู้ประสบภัย
ค่ะ ค่ะ
ในบริบทหรือในด้านต่างๆเนี่ยนะครับที่อย่างที่เรียน
ค่ะ
และก็ส่วนที่ทางผู้ดำเนินรายการกรุณาสอบถามณวันนี้เนี่ยนะครับณวันนี้เนี่ยในเรื่องของบ้านน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่า สองพันห้าร้อยสิบสาม รายที่เป็นผู้ประสบภัยเนี่ยนะครับถ้ามองมาที่บ้านเนี่ยก็จะเป็นหกร้อยสี่สิบเก้าหลัง
ค่ะ
นะครับหกร้อยสี่สิบเก้าหลังเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองส่วน
อือฮึค่ะ
นะครับส่วนหนึ่งก็คือเสียหายทั้งหลังเนี่ยอยู่ที่แปดสิบสอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแปดสิบสองหลัง
ค่ะ
นะครับแล้วก็เสียหายบางส่วนเนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดหลัง
ค่ะ
นะครับเสียหายบางส่วนณวันนี้เนี่ยนะครับก็เรียนว่าเรานะครับที่เป็นราชการ เราที่เป็น สภาเครือข่ายช่วยเหลือ
ค่ะ
ด้านสิทธิมนุษยธรรมเนี่ยนะครับช่วยเหลือมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีเนี่ยนะครับท่านก็มารับ
ค่ะ
จากพวกเราไปอีกหนึ่งร้อยหลังเนี่ยนะครับณวันนี้ผมมักจะใช้คำพูดว่าเห็นหน้าไม่เห็นหลังแล้ว
<chuckles>
แต่ว่าไม่เห็นหลังก็คือ
ค่ะ
เสร็จไปเยอะแล้ว
อาค่ะ
นะครับจนมองไปข้างหลังไม่เห็นแล้ว
ค่ะ
ไม่เห็นหลังแรกที่เราซ่อมแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่เห็นหน้าเนี่ยเนี่ยมันจะเสร็จอยู่แล้ว
อืม
นะครับเห็นดวงไฟใหญ่ที่ปลายอุโมงค์นะไม่ใช่ว่าจุดเล็กๆที่ปลายอุโมงค์
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของการซ่อม
ค่ะ
นะครับในส่วนของการสร้างเนี่ย นะครับอย่างที่ท่านผู้ดำเนินรายการได้พูดไปว่าเอ๊ะผังสามวันนั้นเราคุยกัน
ค่ะ
นะครับแล้วเรามีแผนที่จะ จัดรูปที่ดินเพื่อการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
อะฮะ ค่ะ
ในพื้นที่ยี่สิบห้าไร่ผู้ประสบภัยแปดสิบสองครัวเรือนเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยณวันนั้นทำผังไม้เลือกสามผัง
ค่ะ
พี่น้องประชาชนเลือกผังสาม
อะฮะ
นะครับและผังสามก็คือใครอยู่ตรงไหนนะครับก็อยู่ที่เดิม
ค่ะ
หน้ากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ก็ต้องเป็นเหมือนเดิมจากบางผังที่บอกว่าเป็นพี่น้องกันมาอยู่รวมกันเนื้อที่เท่าเดิมอะไรต่างๆแต่พี่น้องเลือกในส่วนของผังที่สาม
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งในส่วนผังสามณวันนี้ นะครับในเรื่องของการจัดรูปที่ดินนั้น
ค่ะ
นะครับถ้าเราใช้จัดรูปที่ดินเนี่ยมันจะต้องมีกติกาหรือกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งกฎหมายกติกาเหล่านี้มันจะมีในเรื่องของการ การประชาคมการปิดประกาศ
ค่ะ
ซึ่งต้องใช้เวลาเป็นหนึ่งเดือนสองเดือน สำหรับพี่น้องมูโนะผมมองว่าท่านรอไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเราก็เลยเอาผังสามมาปรับเป็นการเร่งรัดในการที่จะสร้างให้
ค่ะ
นะครับโดยอิงอยู่กับผังสาม
อือฮึ
นะครับณวันนี้เนี่ยในพื้นที่ทั้งแปดสิบสองเนี่ยนะครับบริเวณเนื้อที่ประมาณทั้งยี่สิบห้าไร่เนี่ยเราได้ให้ส่วนราชการที่มีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรกลหนักเนี่ยนะครับมาจัดการเคลียร์พื้นที่
ค่ะ อือฮึ
นะครับเอาเสาเอาฝาผนังเอาหลังคาเอาไม้เอาเศษอิฐ นะครับออก นะครับซึ่งวันนั้น ก่อนที่เราจะไปดำเนินการตรงนี้เนี่ยก็ต้องย้อนหลังอยู่ดีนะครับก็บอกว่าเจ้าของบ้านมาดูอยู่ด้วยนะ
ค่ะ <chuckles> อะฮะ
บางบ้านที่ท่านเห็นว่ามีทองคำอยู่
ค่ะ
นะครับไม่รู้จะหายหรือเปล่าเดี๋ยวท่านค่อยๆดูนะปรากฏว่าเจอทองคำ
ค่ะ
สองเส้นมีปืนหายไม่เจอก็เจอเหมือนกันนะครับณวันนี้เราเคลียร์ออกไปหมดแล้ว
อือฮึค่ะ
นะครับและอยู่ในระหว่างของการขั้นตอนของการถมดิน
ค่ะ
นะครับถมดินเพื่อจะปรับพื้นที่ให้อยู่ในระนาบเดียวกันทุกหลังบางหลังก็อยู่สูงอยู่แล้วก็ไม่ต้องปรับบางหลังอยู่ต่ำก็ปรับให้ต่ำลงให้ให้สูงขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ให้ได้ระนาบเดียวกันนะครับซึ่ง ซึ่งก็จะดำเนินการ ลงดินทั้งหมดนะครับถมดินทั้งหมดซึ่งขณะนี้เนี่ยน่าจะได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับและขณะเดียวกันเนี่ยทาง กรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยท่านก็ได้มอบหมายให้มีชุดสำรวจรังวัดเนี่ยลงมาสำรวจรังวัดปักหมุดใหม่
อาค่ะ
นะครับขณะนี้ดำเนินการแล้วเสร็จแล้ว
ค่ะ
นะครับทั้งแปดสิบสองรายเนี่ย
ค่ะ
นะครับและก็พร้อมที่จะ ให้เจ้าหน้าที่หรือส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปดำเนินการในการสร้างนะครับก็คิดว่าถมดินเสร็จแล้ว นะครับปรับพื้นที่แล้ว ก็รอวันที่จะ ลงเสาเอก
อือฮึ
นะครับวันนี้ผมก็เชิญทางโยธาธิการและผังเมืองมานั่งคุยที่ห้องว่า
ค่ะ
น่าจะเร็วสุดเนี่ยนะครับไม่ปลายสัปดาห์นี้ก็อาจจะเป็นต้นสัปดาห์หน้าที่เราจะสามารถที่จะลงเสาเอกนะครับให้กับบ้านหลังแรกซึ่งเป็นการสร้างในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบห้า ไร่ใน แปดสิบสอง หลังนี้
ค่ะ
นะครับและในขณะเดียวกันอีกแปดหลังที่ไม่ได้เจอเจ้าของก็คงจะต้องไปพูดคุยว่า
อือฮึ
จะเป็นแบบไหนอย่างไร
ค่ะ
นะครับเพราะบางรายเขาบอกเขาอยากได้ตังค์
ค่ะ
นะครับแต่อยากได้ตังค์เราก็เป็นห่วงว่า เราอยากสร้างให้ในขนาดนี้ราคาเท่านี้แต่พอท่านได้ตังค์ไปแล้วท่านจะสร้าง นิดๆหน่อยๆอะไรทำนองนี้เราก็ไม่สบายใจ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ต้องไปคุยเป็นรายๆไป
อือฮึ ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็ก็เรียนว่าเป็นเป็นความคืบหน้าและก็ทิศทาง นะครับ ในส่วนของการที่จะพัฒนาหรือว่าสร้าง นะครับไอ้ซ่อมหรือสร้าง
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเข้ามาอยู่บ้าน โดยเร็วเมื่อเข้ามาอยู่แล้วเนี่ย นะครับ เงินมันก็จะหมุน
อือฮึ
นะเงินมันก็จะหมุนการค้าการขายมันก็จะเกิดขึ้นนะครับไอ้ที่บอกตลาดซบเซา
ค่ะ
ก็จะมีคนมานะครับอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ขออนุญาตเรียนเป็นการเบื้องต้น
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนของการขับเคลื่อนของจังหวัดนะคะ
นะครับ
บวกกับทีมงานแล้วก็หน่วยงานหน่วยราชการต่างๆนะคะ ที่มีบทบาทหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องมีหน้าที่เรื่องอะไรก็ดำเนินการเรื่องนั้น
ครับ
ณ ปัจจุบันก็ถือว่าภาพรวมเป็นการขับเคลื่อนไปขั้นต่อขั้นเพื่อให้พี่น้องประชาชนค่ะ ได้เกิดความสบายใจแล้วก็ได้ทันใจที่จะเข้าไปอยู่ในพื้นที่บ้านของตนเองเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ค่ะ
ใช่ฮะใช่ นะ ครับ
ท่านผู้ว่าค่ะ ช่วงที่สองเนี่ยแน่นอนว่าหลายคนบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นมาแล้ว ท่านผู้ว่าบอกว่าถ้าเราไม่มองไม่มองย้อนไปจากอดีตมาปัจจุบันก็ไม่ได้ ทีนี้ถ้าเราย้อนไปมองอดีตเพื่อจะไปปัจจุบันต่อ เดี๋ยวเราค่อยมาถอดบทเรียนกันค่ะว่าจาก เรื่องที่เกิดขึ้น เหตุที่เกิดขึ้น เราจะมีการถอดบทเรียนอย่างไร เพื่อเดินหน้าต่อไปให้มูโนะกลับคืนมาค่ะ ช่วงนี้พักกันครู่เดียวค่ะ ช่วง แก็บมาฝาก ช่วงเก็บมาฝากวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมค่ะมาดูงาน Eco Print นะคะ ที่เป็นงานสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ผ้าที่ใช้วัสดุจากธรรมชาติทำให้เกิดสีเกิดลวดลาย เป็นการพิมพ์ผ้าด้วยใบไม้ดอกไม้จากธรรมชาติ ถ่ายโอนสีและโครงสร้างจากใบไม้สู่ผ้าที่ผลิตจากเส้นใยธรรมชาติ Eco Print นะคะมีความแตกต่างจากการทำผ้ามัดย้อม และผ้าย้อมสีธรรมชาติ ด้วยกระบวนการที่มีความซับซ้อนค่ะ ปัจจุบันนะคะพี่น้องประชาชนให้ความสนใจกับผลงานในการพิมพ์ผ้าด้วยใบไม้ดอกไม้จากธรรมชาติค่ะ เพราะว่าการโอนสี และโครงสร้างจากใบไม้สู่ผ้าที่ผลิตจากเส้นใยธรรมชาติ ทั้งสีม่วงที่ได้จากครั่ง คือแมลงกาฝากที่เจริญเติบโตบนต้นไม้นะคะ ซึ่งก็นิยมมาทำเป็นสีผสมอาหาร ให้สีชมพูออกแดง เช่น ขนมชั้นเป็นต้นค่ะ ส่วนใบเพกานะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองอมส้ม และสิ่งสำคัญค่ะ สิ่งเหล่านี้สามารถสร้างรายได้ให้เป็นกอบเป็นกำทีเดียวค่ะ ส่วนใหญ่ตัวแมลงนะคะ คนโบราณก็จะเอามาสกัดเป็นน้ำสีค่ะ อุปสรรคแรกๆที่คุณสิริวัฒน์บอกกับเรานะคะ ก็คือว่าไม่มีต้นทุนในการที่จะเรียนกับใคร ก็เลยใช้วิธีการดูจาก YouTube ศึกษาค้นคว้าลองผิดลองถูกนะคะสำหรับงานใบไม้ ผ้าก็จะเสียเยอะมากนะคะ และตนเองเนี่ยไม่รู้ว่าผ้าที่เสียแล้วสามารถนำมาทำใหม่ได้ ซึ่งปัจจุบันค่ะผ้าที่เสียนะคะ คุณสิริวัฒน์ก็สามารถนำเอามาซักล้างแล้วก็ทำใหม่ได้เป็นการประหยัดต้นทุนตรงนี้ด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดตามได้ทางเพจที่เห็นอยู่นี้นะคะ หรือว่าสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก หก สอง เก้า เก้า สาม นั่นเองค่ะ แก๊สมาฝาก ค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราดูสถานการณ์ปัจจุบันของพื้นที่ตลาดมูโนะว่ามีการดำเนินการอย่างไรทันใจกับพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยหรือไม่ และสิ่งสำคัญค่ะ ท่านผู้ว่าเห็นความสำคัญของทุกๆท่านนะคะ ที่เกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบาดเจ็บเล็กน้อย หรือว่าบ้านมีผลกระทบน้อยนิด หรือในส่วนของบ้านที่รับผลกระทบทั้งหลังผู้ว่าก็ดูแลใส่ใจทุกๆหลังทีเดียวค่ะ ท่านผู้ว่าค่ะ เราพูดถึงว่าสถานการณ์ณปัจจุบันคลี่คลายทุกอย่างกำลังเดินหน้าไปได้ด้วยดีตามขั้นตอนตามสเต็ปทีนี้พอเราหันมาพูดถึงเรื่องของว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราจะถอดบทเรียนอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดซ้ำและเราจะเดินหน้าเพื่อให้มูโนะกลับคืนมาโดยเร็ววัน มีการถอดบทเรียนเรื่องอะไรประเด็นอะไรบ้างคะ
ครับก็น่าจะเป็นเป็นสองส่วน
ค่ะ
นะครับส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของ ที่มาของเหตุการณ์เนี่ยนะครับอย่างกรณีนี้ที่มาของเหตุการณ์ก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
พลุ นะโกดังเก็บพลุ นะครับตรงนี้อาจจะต้องมาดู ในเรื่องของ ตัวโกดัง
ค่ะ
การขออนุญาตเป็นไง ในเรื่องของประทัดได้มีการขออนุญาตหรือเปล่าในส่วนของการตรวจตรา
ค่ะ
นะครับการสุ่มตรวจ
ค่ะ
มีหรือเปล่านะครับเอ๊ะมันน่าจะเจอนะทำไมมันไม่เจอ
ค่ะ
อะไรต่างๆเหล่านี้เราก็ต้องมองย้อนมาว่าอ่าแล้วในระดับของกระทรวงกรมเนี่ยซึ่งท่านให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับซึ่งอย่างเช่นกรณีของ มูโนะเนี่ย
ค่ะ
ก่อนหน้าจะมีมูโนะก็มีที่เชียงใหม่ก็ยังมีวันนั้นเนี่ยนะครับก็มีเน้นย้ำสั่งการมาเอ๊ะทำไมมันยังหลุดรอดนะครับเราก็กลับมาดูว่าในส่วนจังหวัดนั้นเรามีจุดตรงไหนที่บกพร่องหรือเปล่าในระดับอำเภอเป็นไงระดับพื้นที่เป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนี้ต่อไปนี้ทุกอย่างต้อง ต้องต้องเข้มแข็งนะในเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับต้องชัดเจน
ค่ะ
ข้อมูลต้องชัดเจนการประสานการบูรณาการระหว่างส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องมีการประสานบูรณาการกันอย่างใกล้ชิดนะครับอย่างเช่นกรณีอ่ะโกดัง
ค่ะ
นะขออนุญาตสร้างอย่างอื่นแต่มีอย่างนี้มาด้วย
ค่ะ
เอ๊ะเราในแง่พื้นที่เนี่ยเราจะเวียนเวียนไปดูเขาบ้างหรือเปล่าอะไรทำนองนี้หรือกรณีขออนุญาตกับทางอบตอบตได้แจ้งส่วนที่เกี่ยวข้องไหมจะได้ลงไปเวียนดูจะได้ไม่เกิดลักษณะอย่างนี้ซ้ำ
อะฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือวงรอบของการลงไปตรวจไปตราพื้นที่เนี่ยนะครับอย่างกรณีในย่านชุมชนเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันไม่ควรจะมี
ค่ะ
นะครับอย่างที่เขาเรียนกันมาเนี่ยเพราะนั้นต่อไป ทุกโกดังอาจจะต้อง มีการเข้าไปดู
อือฮึ
นะครับเข้าไปตรวจสอบอย่างใกล้ชิด
ค่ะ
นะครับหรือการสั่งการอะไรต่างๆลงไปเนี่ยอาจจะต้องมีการติดตามอาจจะต้องมีการรายงานกลับเข้ามานะครับแทนที่เราสั่งไปแล้วแต่ว่าในทางปฏิบัติในระดับพื้นที่เนี่ยได้มีการลงไปตรวจตรา
ค่ะ อือฮึ
นะครับในเรื่องเหล่านี้หรือเปล่ามีการรายงานกลับมาไหม
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือในแง่ของในบริบทของ จุดที่มันเป็นจุดที่นำมาสู่การเกิดเหตุ
ค่ะ
นะครับในขณะเดียวกันการถอดบทเรียนนะครับกรณีของเหตุเนี่ยมันก็มีก่อน
อือฮึ
ขณะและก็ภายหลัง
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งในกรณีของก่อนอย่างที่เรียนไปแล้ว
ค่ะ
ในขณะเนี่ยนะครับซึ่งผมถือว่ามูโนะเนี่ย เราได้มีการซ้อมแผนเผชิญเหตุ ได้มีความตื่นตัว alert อยู่ตลอดเวลากับในเรื่องของภัยเนี่ยเพราะเราอยู่สามจังหวัดในแง่ความมั่นคงเราก็ตื่นตัวอยู่ตลอดอยู่แล้วคราวนี้พอเกิดเหตุในลักษณะนี้หรือแม้กระทั่งน้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรามีการบูรณาการส่วนที่เกี่ยวข้องมีการจัดระบบข้อมูลพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
นะครับข้อมูลคนนะอย่างเช่นกลุ่มเปราะบาง มีอยู่หรือเปล่าในพื้นที่นั้นถ้าเกิดมีเหตุเราจะต้องพุ่งไปที่คนกลุ่มนั้นก่อนหรือถ้าจะมีเหตุเราจะต้องไปคุยกับเขาก่อนหรือจะนำออกไปก่อนอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งจากบริบทของ
ค่ะ อือฮึ
น้ำท่วมเนี่ยเราก็มาปรับใช้กับกรณีทำให้เกิดพอเกิดเหตุปั๊บเนี่ย
ค่ะ
การลงพื้นที่ไปจัดการกับ ความสูญเสียในหน้างานเนี่ยเป็นไปด้วยความรวดเร็ว
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าน่าจะเป็นแบบอย่างของบทเรียน
อือฮึ
ที่เราอาจจะมาดูและอาจจะปรับนิดปรับหน่อย
ค่ะ
นะครับแต่ที่ผ่านมาผมก็เรียนว่าผมเองก็ไปอยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่ วันแรกนะครับชั่วโมงที่สองหลังจากเหตุระเบิด
ค่ะ
นะครับก็เลยเห็นว่าทุกส่วนทุกฝ่ายเนี่ยบูรณาการลงมาช่วยอย่างทันท่วงทีรถดับเพลิงรถน้ำนะครับในขณะเดียวกันกู้ชีพกู้ภัยเองก็ลงไปในเรื่องของการหาคนเจ็บหาผู้เสียชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเรามีความพร้อมหรือรถดับเพลิงน้ำมีเต็มคันเครื่องติดตลอดคนอยู่เวรยามตลอด
ค่ะ ค่ะ
พอปั้งปั๊บมาได้ทันที
อือฮึ
นะครับอย่างนี้เป็นต้นหรือแม้กระทั่งหลังเกิดภัยอย่างที่ได้เรียนไปแล้วเมื่อคราวที่แล้วเมื่อกี้เนี่ยนะครับว่าหลังเกิดภัยนั้นเราเร่งที่จะเยียวยาเร่งที่จะช่วยเหลือและเร่งที่จะฟื้นฟู
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของคนนั้นเป็นเรื่องสำคัญผมยังไม่ได้เรียนว่าอ่ะไฟฟ้าเป็นยังไงมีเหตุไฟฟ้าต้องเข้าไปตัดตอนนี้เราก็รีบในการที่จะคืนไฟฟ้าให้กับผู้ประสบภัย
ค่ะ ค่ะ
ประปาเป็นยังไงการสาธารณสุขเป็นไงหลายคนนะครับพอนึกถึงบ้านตัวเองซึ่งจากที่มีของอยู่ครบถ้วนพอกลับมาจากทำงานมาถึงหายหมดแล้ว
ค่ะ
บางทีบอกคิดแล้วมันวิตก
อือฮึ
นะครับมองไปถึงความซึมหรือความเศร้าอะไรต่างๆเหล่านี้การสาธารณสุขเราก็ยังทำงานอยู่ต่อเนื่อง
ค่ะ
แรกๆเราก็ลงถี่ช่วงหลังก็ยังลงอยู่นะครับมีการจัดทำข้อมูลที่ชัดเจนเพราะผมเรียนว่าในทุกเรื่องข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญ
อือฮึค่ะ
ข้อมูลนำมาซึ่งการวิเคราะห์ข้อมูลนำมาซึ่งการแก้ปัญหาหรือข้อมูลนำมาซึ่งการป้องกันการสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อย่างกรณีที่ผมเรียนเนี่ยบอกกรณีของถ้าเรามีข้อมูลผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการอยู่ในมูโนะกี่รายกี่รายกลุ่มที่เราจะต้องพุ่งไปดูก่อนก็คือต้องกลุ่มนี้
ค่ะ
ใช่ไหมครับถ้าเราพุ่งไปอยู่ในกลุ่มนี้กลุ่มนี้ได้รับการดูแลต่างๆมันก็ความสูญเสียก็จะลดลงอะไรต่างๆเหล่านี้
อือฮึ ค่ะ
นะครับก็คิดว่าบทเรียนในครั้งนี้เนี่ยนะครับเราคงจะต้องนำมาสู่การถอดอย่างที่ว่า
อือฮึ
นะครับเมื่อถอดแล้วก็คงจะต้องนำไปสู่การปฏิบัติ
ค่ะ
อย่างจริงจังมีการติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ต้องมีการคาดโทษกันบ้างในกรณีที่อาจจะมีการปล่อยปละละเลย
อือฮึ ค่ะ
นะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะมีความครอบคลุม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แผนหลังจากนี้ล่ะคะ เราจะเดินหน้ากันต่อไปยังไงดีคะ
ครับก็ในส่วนของแผนเนี่ยถ้าพี่น้องโดยเฉพาะในส่วนของยี่สิบห้าไร่ที่ผมบอกแปดสิบสองรายเนี่ยตอนนี้ตกลงปลงใจไปแล้วยี่สิบเอ็ดเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นย่านพาณิชย์ย่านการค้า
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ที่น่าจะเป็นหน้าตาของจังหวัดนราธิวาสหรือประเทศไทยด้วยซ้ำเพราะว่าอยู่ติดกับมาเลเซียนะครับถ้ามีอาคารพาณิชย์ทันสมัยอยู่เต็มไปเนี่ยการค้าการขายต้องกลับมาดีกว่าเดิมแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนของร้านค้าหรือที่เราซ่อมแซมเนี่ยหลายหลังนะครับอาจจะมีความชำรุดทรุดโทรมแต่นี้เราก็ซ่อมเพิ่มเติมให้ซึ่งตรงนี้ก็เรียนว่าเราไม่ได้มองว่าเราต้องสิบเราต้องเก้า
อือฮึ
แต่บางอย่างถ้าสิบสองก็ต้องสิบสองบางอย่างสิบห้าก็สิบห้าเพราะนั่นคือพี่น้องประชาชน
ค่ะ อือฮึ
นะครับที่เราคงจะต้องรีบวิ่งรีบใส่เข้าไปดูแลนะครับและที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนในเรื่องการถอดบทเรียนก็คือว่าณวันนี้ผมบอกกับทุกคนที่เป็นกลไกของราชการนะครับทุกส่วนเนี่ยว่าให้เราคิดว่า
ค่ะ
เราคือผู้ประสบภัยถ้าเราคิดอย่างนี้ได้เราจะรู้เลยว่าเราต้องการอะไรและเมื่อเราต้องการอะไรเราจะต้องเร่งไปทำอย่างนั้นให้กับผู้ประสบภัย
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำคัญที่ใจ
ค่ะ อือฮึ
นะครับถ้ามีความชัดเจนอย่างนี้ทุกอย่างมันก็จะเคลื่อนไปอย่างเร็ว
ค่ะ
อย่างที่ผมเรียนว่า เห็นหน้าไม่เห็นหลัง
อือฮึ
นะครับเพราะมองว่า บทเรียนนะครับหรือการกระทำหรือสิ่งที่เรา มีการเตรียมการเป็นอย่างดีเนี่ยนำมาซึ่ง
ค่ะ
การสามารถที่จะตอบรับนะครับหรือแก้ไขปัญหาวิกฤตที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับ
อือฮึค่ะหลังจากนี้ไปล่ะคะมีอะไรฝากบอกถึงผู้ชมในการที่จะช่วยกันให้มูโนะได้เดินหน้าต่อไปค่ะ
ครับก็เรียนอย่างนี้นะครับว่าอย่างกรณีของเงินบริจาค
ค่ะ
ที่ผมได้รับมาสามสิบสามล้านเศษนะวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะปิดบัญชีไปแล้วนะครับแต่สมุดเรายังอยู่เพราะเรายังไม่ได้ถอนไปใช้ทั้งหมด
ค่ะ
นะครับก็เรียนว่าในส่วนของสามสิบสามล้านบาทเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยเราพุ่งเป้าไปเรื่องของการซ่อมและสร้างบ้านซึ่งตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการทำมาหากินถ้ามีบ้านมีร้าน นะครับทุกอย่างก็จะตามมาและในส่วนนี้เนี่ยก็เรียนยืนยันกับท่านผู้ใจบุญกับพี่น้องผู้ประสบภัยว่าเหลือเท่าไหร่นะครับเราอาจจะต้องลงไปเพิ่มเติมในส่วนของการทำมาหากินเครื่องมือประกอบอาชีพให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยเพราะจากกรณีของการช่วยเหลือจากเงินทดลองราชการในเครื่องมือประกอบอาชีพเราก็ชดเชยได้แค่หลักพัน
ค่ะ
นะครับหลักพันก็อาจจะอยู่ที่หม้อก๋วยเตี๋ยวสักสักลูกกระทะสักสองใบเท่านั้นเองซึ่งก็ยังไม่เพียงพอที่จะนำไปลงทุน นะครับทำมาค้าขายเป็นการเริ่มต้นเนี่ยได้บ้านใหม่ก็จริงแต่ถ้าไม่มีเงินลงทุนไม่มีเครื่องมือประกอบอาชีพ ไปเป็นหนี้เป็นสินเราไม่อยากให้มีตรงนั้น
ค่ะ
นะครับดังนั้นก็เรียนว่า ถ้าเมื่อซ่อมเมื่อสร้างแล้วยังเหลือก็จะได้กระจายไปเป็นเครื่องไม้เครื่องมือประกอบอาชีพเป็นทุนในการประกอบอาชีพนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งหัวใจที่เราจะต้องเดินคู่กันไปนะครับและก็เดินคู่อย่างอย่างมั่นคงด้วยนะครับในการที่จะเข้าไปดูแลช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านผู้ว่านะคะมานั่งพูดคุยค่ะกับประเด็นการถอดบทเรียนมูโนะนะคะแล้วก็การเดินหน้าต่อว่ามูโนะในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะคะวันนี้ท่านผู้ว่าได้คลี่ถึงสถานการณ์และการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะครั้งหน้าค่ะคุณผู้ชมคะเราจะลงพื้นที่ไปพูดคุยนะคะนโยบายการขับเคลื่อนทั้งนโยบายรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานของภาครัฐค่ะที่จะตอบโจทย์พัฒนาศักยภาพของพี่น้องประชาชนสร้างความยั่งยืนคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ในรายการระเบียงใต้ทุกวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะวันนี้ดิฉันทีมงานรวมไปถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสต้องลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ